สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้ค่ะ จะพามาทำสามชั้นอบวุ้นเส้นค่ะ พี่น้องนะคะ เป็นอบสไตล์อีสานบ้านเรา <laughs> ป่าแล้วสุดเพราะว่าสามชั้นอีกแล้วช่วงนี้กินหมูนะ <laughs> เพราะว่าไก่กับหมูสิเฮ็ดอีหยังค่ะ พี่น้องนะคะ ช่วงนี้นะคะหมูแน่สามชั้นแน่นะคะ พี่น้องวุ้นเส้นนะคะเราจะเอาแบบแบบอย่างนี้เลย จะไม่แช่น้ำนะคะ เอาเส้นเส้นแห้งแบบนี้เลยค่ะ พี่น้องเพราะว่าต้องการให้มันเหนียวนุ่มนะคะถ้าแช่น้ำแล้วเข้ามาอบอีกมันจะแหลกนะคะ แล้วมันจะเละค่ะส่วนอันนี้ค่ะ เครื่องแกงของเราเน้นๆเลยค่ะตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกสดค่ะบ่เน้นกระเทียมด้วยค่ะ เน้นหอมแดงกับบักพริกกับตะไคร้นะคะ ใบแมงลักหอมๆค่ะ แล้วก็จะมีเอ่ออันนี้คือใบมะกรูดค่ะ พี่น้องนะคะ ใบมะกรูดแล้วก็สามชั้นผสมเนื้อน้ำแน่นิดนึงค่ะ พี่น้องนะคะ เพื่อให้มีเนื้อมีหนังกินแต่สามชั้นก็สิอ้วนตายแล้วค่ะ พี่น้องนะคะ จะสิกินหยังแต่ละมื้อแต่ละเว้นพี่น้องนะคะกับข้าวหมุนเปลี่ยนวนเวียนอยู่สิล่ะค่ะ นะคะ ก่อนอื่นค่ะคั่วพริกให้หอมเหมือนเดิมค่ะ พี่น้องสังเกตเบิ่งค่ะนี่ค่ะกระเทียมหอมแดงนะคะอย่าเอาพอบุบๆค่ะสิบ่ได้เฮ็ดแบบว่า ให้มันละเอียดเลยค่ะ พี่น้องนะคะเพราะต้องการให้มันเป็นแบบว่าเป็นชิ้นเป็นอันของหอมแดงกับกระเทียมเลยนะคะ พี่น้องผู้ใดบ่มักกระเทียมก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะนะคะ อันนี้คือความชอบส่วนตัวนะคะ กระเทียมบางคนเพิ่นว่าใส่กับข้าวแล้วมันเฮ็ดให้จืดนะคะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ใส่แต่หอมแดงเด้อค่ะ พี่น้อง เอาละค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำนิดนึงค่ะ เป็นหวัดเบื่ออาหารพี่น้องจ้าสิกินหยังเบื่อเบื่อแห้งค่ะ เฮาเบื่ออยู่แต่คนอื่นเฮาเจ้าก็ต้องกินข้าวนะคะ พี่น้องก็ต้องเฮ็ดนะคะเฮ็ดก็เลยต้องหาเมนูที่คิดอยากนำก็สิได้ประมาณนี้ค่ะ พี่น้องแต่ว่าเอาจริงๆกินแล้วมันก็บ่ได้หลายช่วงนี้ค่ะ พี่น้องนะคะ หลังจากคั่วพริกให้หอมค่ะ ใส่สามชั้นกับหมูเนื้อลงไป นะคะรวนหมูให้สุกก่อนค่ะ เป็นอบนะคะ อบสไตล์อีสานบ้านเฮาค่ะนะคะ จะไม่ใช่แบบไทยๆ ใส่น้ำปลาลงปลาร้าลงไปใส่ใบแมงลักหอมๆประมาณนั้นนะคะ พี่น้องนะคะกินกับข้าวเหนียวก็ได้กินกับข้าวสวยก็ดีค่ะ อบแบบแห้งๆมีแต่สามชั้นกับหมูนะคะ พี่น้องเอ้ยกับแบบนุ่นซึนก็สินะคะ นี่ค่ะรวนหมูให้สุกเลยค่ะ แซ่บได้พี่น้องเมนูนี้เยาเคยเฮ็ดแล้วล่ะรอบนึงแต่ว่าตอนนั้นเป็นขาหมูหรืออีหยังนี่ล่ะที่เจ้าเยาจำบ่ผิดนะคะ หลังจากนั้นเติมน้ำลงหน่อยนึงค่ะ น้ำล้างครก เติมลงไปค่ะ จากนั้นใส่ใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้านิดนึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ตามด้วยชูรสนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายได้นะคะ ตามใจเขาเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึง อันนี้คือความชอบส่วนตัวค่ะ จากนั้นค่ะ เติมน้ำให้ท่วมค่ะ นะคะ อบไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องจนกว่าหมูเขาสินุ่มนะคะยังบ่สามารถบอกเลยว่าจักชั่วโมงกับจักนาทีนะคะ พี่น้องอันนี้เอาตามใจเจ้าของเลยค่ะนะคะ มันนุ่มตอนใดค่ะ พี่น้องนะคะค่อยบอก นาทีใดค่ะ พี่น้องนะคะค่อยปิดท้ายด้วยวุ้นเส้นนะคะ อบไปเรื่อยๆค่ะของยาวขั้นต่ำนี่ก็สามสิบนาทีขึ้นไปค่ะ เพราะว่าผู้เฒ่ากินน้ำนะคะ พี่น้องนะคะต้องเผื่อเพิ่นน้ำค่ะพี่น้องให้มันนุ่มๆนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวยาวอบไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องนะคะ จนหมูนุ่มเราจะมาใส่ต่อค่ะเอาละค่ะพี่น้องหลังจากย่าอบนะคะ หมูสามชั้นมาได้เกือบสี่สิบนาทีนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะจนน้ำแห้งเบิดละค่ะนะคะ ที่นี่เดี๋ยวจะชิมรสก่อนค่ะ พี่น้องนะคะ ว่าเป็นจังใดเข้มจางจืดจังใดค่ะ พี่น้องนะคะค่อยจะเอาวุ้นเส้นใส่ค่ะ อืม แซ่บไหมพี่น้องแซ่บเสย นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เย้าก็จะเอาวุ้นเส้นใส่แต่ว่าเย้าจะลองตัดเครื่องมันก่อนค่ะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวมันสิยาวไปบ่ฮู้ว่าจะตัดได้บ่ ลองดู อ่ะ ได้อยู่ค่ะพี่น้องแต่เห็นใส่แห้งคัก นะคะเป็นหยังคือบ่แช่น้ำนะคะ พี่น้องจะถาม เพราะว่าวุ้นเส้นนี่แช่น้ำแล้วพี่น้องมันจะเปื่อยเร็วนะคะ เละเร็ว แล้วก็เลยบ่มักนะคะ พี่น้องเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้วุ้นเส้นเฮา แฉะแข็งบ่แซ่บนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะนะคะ รับรองว่าจะเหนียวนุ่มอร่อยค่ะนะคะ ตัดอีกครั้งนึง เป็นหยังบ่ท่าให้มันสุกก่อนค่อยตัดนะคะพี่น้อง <laughs> ตอนแรกก็ว่าสิเฮ็ดจั่งซั้นล่ะค่ะ คิดว่ามันสิตัดง่าย <laughs> ถ้าให้วุ้นเส้นสุกเปื่อยแล้วค่อยตัดก็ได้ค่ะนะคะ บ่ต้องตัดแบบคือเหย้าจั่งซี้ โอ้ยพี่น้องมา เอาละ หลังจากนั้นค่ะนะคะ เปิดไฟแห้งๆค่ะ คนค่ะพี่น้องคนวุ้นเส้นให้ถูกความร้อนนะคะ ผู้ใดสิเติมน้ำอีกจักหน่อยก็ได้เด้อค่ะนะคะถ้าย้านว่าวุ้นเส้นมันสิแข็ง นะคะ แต่ว่าอย่าชอบแข็งๆนะคะ ใส่น้ำจักหน่อยนึงก่อนเดี๋ยวหมู่เขาเจ้าสิกินนำบ่ได้นะคะ เฮ็ดแต่กินเจ้าของเอาแข็งๆอยู่ซั่นมันก็สิ คนอื่นก็กินนำบ่ได้นะคะพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ตัดวุ้นเส้นเลยนี่ ตัดวุ้นเส้นเมื่อกี้นี่ค่ะ มือ เอาละ นี่ละค่ะพี่น้องของแซ่บนะคะรอให้วุ้นเส้นเฮาสุกนะคะพี่น้องแล้วก็ชิมรสอีกรอบนึงว่าเข้มนัวจางจังใดค่ะค่อยปิดท้ายด้วยใบแมงลักนะคะใบแมงลักอย่าฟ้าวใส่ตอนนี้เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่า กว่าวุ้นเส้นเฮาสิสุกนะคะมันจะทำให้ ใบแมงลักเราตายช้ำตายนึ่งนะคะจะไม่สวยไม่งาม คือสีตายหนึ่งบ่บ่เป็นตากินนะคะพี่น้อง เอาละ หลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวอบไปเรื่อยๆเอาฝาหม้อปิดไว้ค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวรอให้วุ้นเส้นสุกแป๊บนึงค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากอบวุ้นเส้นได้ที่แล้วนะคะทีนี้เราจะชิมรสหน่อยนึงค่ะนะคะเขาต้องชิมรสอีกหน่อยนึงเพราะว่าเวลาใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะนะคะรสชาติมันจะจืดขึ้นค่ะ อืม เติมน้ำปลาร้าอีกนิดนึงค่ะ โอเคเลยทีนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ปิดท้ายค่ะ ใบแมงลักหอมๆนะคะใส่ลงไปค่ะ ใบแมงลักหรือผักคุณตูบ้านเรานะคะ นี่ค่ะคนๆโคเล่โคเล่ค่ะพี่น้องนะคะกินกับข้าวเหนียวหอนๆเบิ่งยุ้มวุ้นเส้นกับหมูสามชั้นมันๆอุ้ยพี่น้อง บ่อยากเว้า เพราะว่ามันแซ่บนะคะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้องหมูสามชั้นอบวุ้นเส้นค่ะไปค่ะที่นี่เดี๋ยวเย่าออกจากเตาไปให้เบิ่งมองถึงแจ้งมองบ่ฮ้อนจ้าค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะเมนูอาหารอีสานบ้านเราง่ายๆค่ะพี่น้องหมูสามชั้นอบวุ้นเส้นค่ะเป็นอบง่ายๆสไตล์อีสานบ้านเฮาค่ะวุ้นเส้นเหนียวนุ่มนะคะวันนี้อย่าเอาวุ้นเส้นแบบไม่ได้แช่น้ำนะคะเอาแบบแห้งๆใส่ลงไปเลยค่ะนะคะวุ้นเส้นเฮาสิบ่เละนะคะสิบ่เละบ่เปื่อยนะคะกำลังเหนียวนุ่มเป็นตากินตาแซ่บมากๆค่ะพี่น้องนะคะรสชาตินะคะก็คือสไตล์อีสานค่ะนัวๆเค็มๆนิดๆหน่อยๆค่ะพี่น้องนะคะแล้วก็จะมีความมันของหมูผู้ใดมากินมันๆเมนูนี้แนะนำเลยค่ะผู้ใดบ่มักมันก็เอาหมูเนื้อใส่ลงไปนำคือเหย้าค่ะพี่น้องนะคะปิดท้ายด้วยใบแมงลักค่ะเอาอยู่ค่ะพี่น้องแซ่บนะคะกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆยุ้มวุ้นเส้นกับหมูนำค่ะพี่น้องแซ่บอีหลีค่ะนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องนะคะหลากหลายเมนูค่ะพี่น้องตามใจปากเจ้าของนี่ล่ะค่ะอยากอิหยังก็เฮ็ดอันนั้นล่ะค่ะพี่น้องนะคะอาหารไทยข้อดีของเพิ่นคือสามารถดัดแปลงได้แล้วก็แซ่บนำค่ะพี่น้องนะคะมาค่ะกินข้าวด้วยกันค่ะสามชั้นอบวุ้นเส้นนุ่มๆหอมๆยั่วๆจ้า